วันจักรีคือวันที่ระลึกถึงมหาจักรีบรมราชวงศ์เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี เดิมพระองค์ได้เข้ามาราชการในกรุงธนบุรีและทรงเป็นกำลังสำคัญในการกอบกู้บ้านเมืองและทำศึกสงครามมากมาย ด้วยพระปรีชาสามารถจึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เลื่อนยศเป็นพระยายมราช เจ้าพระยาจักรี และสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตามลำดับ ต่อมาในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ภายหลังเหตุการณ์สงบเสร็จศึกสงครามราษฎรและข้าราชการจึงได้อัญเชิญพระองค์ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ วันที่ หก เมษายนของทุกปีจะเป็นวันครบรอบการก่อตั้งราชวงศ์จักรี ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวไทยควรระลึกถึงกว่าจะเป็นสยามได้ในทุกวันนี้